พี่แนนว่ามันเหมาะกับผู้หญิง 40 กว่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะได้สุขภาพแล้วอะค่ะ มันก็เป็นสารสกัดที่ค่อนข้างธรรมชาติเนาะ มันไม่ได้เป็นเคมี มันเป็นการหมักบ่มแบบธรรมชาติที่มาจากผลไม้ สวัสดีค่ะ พี่แนนสะใภ้อิตาลีนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำอาหารเสริมอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือตัว Apple Cider Vinegar นะคะ ตัวนี้นะคะประโยชน์ของเขาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นวิธีหมักบ่มแบบธรรมชาติด้วยนะคะ หลักๆเลยอะค่ะ มันจะคล้ายๆกับน้ำส้มสายชูที่เราเอามากินกับสลัดอะค่ะ รสชาติจะคล้ายกันแต่จะมีความเข้มข้นกว่าเยอะเลยนะคะ อันนี้พูดถึงในเรื่องของที่เป็นน้ำนะคะ จะทานค่อนข้างยากนิดนึงเพราะรสชาติเขาจะมีความแบบเป็นกรดสูง แล้วก็มันจะเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็เวลาที่กินเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกแบบกลืนยากนิดนึงนะคะ นั่นก็เลยเป็นที่มาให้พี่แนนแบบเสาะแสวงหาตัวที่เป็นเม็ดเนาะ ตัวที่พี่แนนกินอยู่อะค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มาจากออสเตรเลียนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเมืองแบบอาหารเสริมเนาะ มีชื่อเสียงเนาะ พี่แนนก็เลยไปหามานะคะ เป็นของออสเตรเลีย ด้านในนะคะ เขาจะเป็นเม็ดแคปซูลขาวๆแบบนี้ค่ะ ก็คือกินก่อนอาหารเหมือนตัวน้ำเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเม็ดไง มันกินง่ายกว่า ก็คือ 1 เม็ดเช้ากลางวันเย็นก่อนอาหารค่ะ วันหนึ่งก็กินไม่เกิน 3 เม็ดนะคะ ตัวนี้นะคะประโยชน์ของเขาเนี่ยค่ะหลักๆนะคะ ก็จะช่วยเรื่องระบบเผาผลาญแล้วก็เรื่องการย่อยนะคะ ผู้หญิง 40อะค่ะ บางคนมีปัญหาเรื่องระบบย่อยท้องอืดท้องเฟ้อแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็บอกว่ามันสามารถช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินได้ ลดความอยากอาหารได้ แต่เรื่องของการลดความอยากอาหารเนี่ยพี่แนนไม่ได้เห็นชัดเจนขนาดนั้นนะคะ เวลาอยากกินอาหารหรือว่าเวลาหิวเงี้ยมันก็ยังหิวเหมือนเดิมนะ แต่ว่าที่เห็นชัดเจนคือเรื่องระบบย่อยเนี่ยค่ะว่าเราจะไม่ท้องอืดท้องเฟ้อเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่ชอบก็คือเขามีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็จะชะลอความแก่เนาะ ก็จะตอบโจทย์ผู้หญิง 40 นะคะ ที่กินแล้วนอกจากจะได้เรื่องสุขภาพเรื่องระบบย่อยเรื่องดีท็อกอะไรเงี้ยก็ยังได้เรื่องสารต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่ด้วยค่ะ แต่ว่าเขามีข้อควรระวังเหมือนกันนะคะ เวลากินเนาะ ถ้าเป็นเม็ดเนี่ยอาจจะน้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นน้ำนะคะ ใครที่กินอยู่เป็นน้ำอ่ะ มันดีต่อสุขภาพมากเลยค่ะ แต่ว่าเวลาที่กินเนี่ยเราอาจจะต้องผสมน้ำเจือจางนิดนึง เพราะว่าถ้าเรากินเข้าไปอะค่ะ เป็นน้ำแล้วมันโดนฟันใช่ป่ะ บางครั้งมันจะทำลายสารเคลือบฟันได้ เพราะเขามีความเป็นกรดค่อนข้างสูงเลย แล้วก็อย่ากินปริมาณที่มากเกินไปนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นกรดสูง มันจะอาจจะไปกัดกระเพาะเราได้นะคะ เขาจะให้กินในปริมาณที่วันหนึ่งไม่เกิน 2 ช้อนชาเนาะ แล้วก็แบบเม็ดเนี่ยก็คือวันหนึ่งไม่เกิน 3 เม็ดค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่โพแทสเซียมต่ำนะคะ ก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ คนที่อิตาเลียนนะคะ เขาไม่ได้กินตัวนี้กันนะคะ หมายถึงว่าอาหารเสริมเนี่ยเขาไม่ได้แบบขายแล้วก็นิยมกินกันมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเขากินน้ำสลัดที่ใส่น้ำส้มสายชูที่สกัดมาจากแอปเปิลอยู่แล้วนะคะ รสชาติมันก็จะมีความแบบเปรี้ยวๆเป็นกรดแล้วก็ค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้ว แต่เวลาเขาใส่เนี่ยเขาจะแบบตวงจากฝาของขวดอะค่ะ นิดหน่อยค่ะ ใส่ไปแค่ประมาณแบบ1ช้อนชา2ช้อนชานี่ก็คือมีความเข้มข้นมากๆแล้วอะค่ะ แล้วก็กินกับผักสลัดอย่างเงี้ยมันก็จะเจือจางใช่ไหมมันไม่เหมือนคนที่แบบว่ากินแบบเป็นน้ำสดๆเลยอะค่ะ มันจะกินค่อนข้างยากนะแบบนั้นนะคะ ก็ลองไปหากันดูนะคะ เป็นแบบเม็ดเนี่ยตั้งแต่กินมาก็รู้สึกว่าแบบเลิกกินแบบน้ำไปเลย เพราะว่าแบบน้ำมันกินค่อนข้างยาก แต่ว่าถ้าใครที่กินยาน้ำง่ายอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเปรี้ยวเราก็ผสมเจือจางด้วยน้ำเปล่าเอานะคะ มันก็จะกินได้ง่ายขึ้น แต่พอพี่แนนเจอตัวนี้ที่มันเป็นเม็ดอะค่ะ ก็เลิกเลยค่ะ เลิกกินแบบน้ำเลย ตัวนี้นะคะ พี่แนนว่ามันเหมาะกับผู้หญิง40 กว่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะได้สุขภาพแล้วอะค่ะ มันก็เป็นสารสกัดที่ค่อนข้างธรรมชาติเนาะ มันไม่ได้เป็นเคมี มันเป็นการหมักบ่มแบบธรรมชาติที่มาจากผลไม้ แล้วก็กินแล้วก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงสะสมเหมือนแบบวิตามินบางตัวที่มันต้องระวังในการกินนะคะ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าระวังเรื่องสารเคลือบฟันอะไรไว้เฉยๆ เพราะว่ามันเป็นกรดค่อนข้างสูงนะคะ ก็ลองไปหามากินกันดูนะคะ ส่วนเรื่องของการลดความอ้วนนะคะ พี่แนนว่าอันเนี้ยมันต้องใช้ใจล้วนๆเลยอะเพราะว่าถึงกินยาที่แบบว่าบอกว่าลดความอ้วนพอเราไม่ได้กินตัวนั้นอะถ้าเรายังอยากแล้วเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อะมันก็กลับมาอ้วนได้อยู่ดีนะคะ อันเนี้ยไม่อยากให้กินตัว apple cider ตัวเนี้ยเป็นตัวหลักว่าจะได้แบบลดความอ้วน แต่ว่าให้กินเรื่องสุขภาพจะดีกว่า ถ้าใครเคยกินนะคะ ลองเม้นมาเล่าให้พี่แนนฟังบ้างนะคะ ว่ากินมานานเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ได้ผลยังไงบ้างนะคะ แล้วก็กินยี่ห้ออะไรกันบ้างนะคะ อยากรู้ค่ะว่าที่เมืองไทยมีแบบเป็นเม็ดแบบนี้ไหม หรือว่าถ้ากินเป็นน้ำแล้วได้ผลยังไงบ้างนะคะ มาแชร์กันเนาะแล้วถ้าอยากให้พี่แนนมารีวิวตัวไหนนะคะ ก็ลองเม้นต์มานะคะ ถ้าหาได้ที่นี่หรือว่าเป็นสิ่งที่พี่แนนใช้อยู่แล้วนะคะ ก็จะมารีวิวให้ฟังอีกค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย